เทียนวางอยู่บนพานทองนะคะ บูชาได้ตามกำลังศรัทธา เข้ามาสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้
จุดหมายปลายทางของเราวันนี้นะคะ คือน้ำตกเหวนรกนะคะ
อ่า เดี๋ยวเรา
เราเดินไปเลยค่ะ ยังไม่ถึงนะคะ เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย อ่า วันนี้มากันสามคนนะครับ
คุณแม่หลับค่ะ
นี่แวะ อันนี้น่าจะเป็นหัวของน้ำตกนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงเข้าไปเรื่อยๆแล้วครับ ยังไหวไหมครับ หน้าเริ่มถอดสีแล้วนะครับ นี่ระยะทางการลงนะครับ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าลงไปประมาณอีกตึกประมาณสี่ชั้นนะครับ ถึงแล้วนะครับ ต้องมาเห็นด้วยตา โอ้โห มันมันใหญ่มากครับ แต่การมาค่อนข้างลำบากมากนะครับ การมานี่ลำบาก ใหญ่ไหมครับ โอ้โห สีหน้าครับ สุดยอดไหมไปสุดยอดไหม
ยอดมาก คุณปันทำได้แล้วค่ะคุณปันมาคนแรกเลยนะ คุณปันทำได้แล้ว น้ำพุเป็นน้ำตกนะคะ
acting นิดนึง
เนี่ย เนี่ยโอ้ น้ำน้ำตกนะคะ มันไหลลงมาเป็นควันเลยค่ะน่าตื่นเต้นมากดูลงเก่งมากเลยลงมาได้ยังไงก็ไม่รู้เห็นไหมคะบันไดมาจากชั้นห้าค่ะ
โอ้โห โอเคครับโอเคครับพอครับพอครับ
น่ากลัวมากเลยนะคะ
โอ้โห ลมแรงเป็นพายุเลยนะครับ ไหวไหมครับเนี่ยอาการหน้าเป็นหัวเนี่ย
เหนื่อยยังคะ ฮ่าฮ่าสู้ลูกไม่ได้